สบายดีอยู่กับสองบ่าวติ่ง Xaysomboun บรรยากาศยามแลงผู้เอ่อเมืองอนุวงศ์ Xaysomboun พี่น้องเอ้ยตะเว็นสิตกดินงามขนาดโอ้งามเลยดีพี่น้องเอ้ยอืมอืมอ่ะเดี๋ยวไปไปนั่งเบิ่งตะเวนตกดินอยู่ภูหัวโล้นพี่น้องแต่ว่าเฮาสิไปทางแถลงข่าววัฒนธรรมเอาเฮาสิบ่ขี่รถขึ้นไปเบื้องทางขึ้นเพราะว่ามันได้เสียเงินเนาะมาเบื้องนี้จะบ่ได้เสียเงินจักกีบเลยหนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยลมมื้อนี้มันมันหนาวแบบหนาวลมหนาวกว่าหมู่บ้านอีกแต่ว่าอุณหภูมินี่สิประมาณเท่าใดเนาะเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก่อนยี่สิบสามองศาเนาะพี่น้องอุณหภูมิยี่สิบสามองศาข่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยอืมมื้อนี้วันเสาร์ที่สิบหกเฮ้ยวันเสาร์วันที่สิบห้าพี่น้องสิบห้าพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสามยามแลงเนาะอู้ยหนาวเลยหนาวแท้หนาวว่าพี่น้องเอ้ยเราจะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนาะ โอ้โห หนาวแต่เด้ คือว่ามืดแล้วตะเว้นคือว่าตกแล้วพี่น้อง บ่เห็นแสงแดดแล้ว อืมยังได้อยู่ได้อยู่เขาบอกว่า มันสิหนาววันที่สิบห้าก็แม่นอีหลีเนาะ ที่สิบห้าเป็นต้นไปนะเขาว่าจะหนาว แม่นพวกเขาว่าอีหลีเด้อ <laughs> หนาวแห้งหนาวแห้ง ตอนนี้ทางนี่เข้าไปกับเข้าไปในอันนั้นได้นี่ หมู่บ้าน เดี๋ยวบ่าวติ่งสิอ่าพาทุกคนเข้าไปเบื้องนี้ก่อน เปลี่ยนเส้นทางใหม่เนาะ มันจะเป็นทางเข้าไปบ้านคน เขาเจ้าเอารถเข้ามาอ่ะนะ ขึ้นภูหัวโล้นทางนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าต้องได้ขออนุญาตจาก เจ้าของเขาก่อนเขาเจ้าเฮือนอยู่หั่นแหละ แต่ว่าเขาสิจอดรถอยู่อ่าทางข้าง แล้วก็ย่างเอาพี่น้องเลย ปีนหัวเข้าไป โอ้บ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ทัน ตะเว้นตกก่อนเนาะ ตะเว้นตกดินก่อนแหละ เงียบกริบเลยโอ้เขาเฮ็ดอิหยังเบื่อนี่ เขาปลูกอิหยังนี่ คือเฮ็ดเป็นอันนั้น คล้ายๆคือ คือยันคือหยังนี่ ทางนี้ก็สิมีเฮือนคนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันเป็นประตูหัวตันอยู่นี่โอ้เฮ็ดเฮือนใหม่เลยตันตึกเลยเดี๋ยวเขาอนุญาตเจ้าของเขาก็ได้อยู่ในนี้นะอือหือโอเคพี่น้องมาหอดละภูหัวโล้นเดี๋ยวขี่รถเข้าไปนั่นนี่หัวโล้นพี่น้องหัวโล้นและสวงนี้ <laughs> ส่วนนี้ผมบ่ทันปลงเนาะบวชบวชอยู่สวรรค์เด้พี่น้องเอ้ยอยู่สวรรค์เขตแต่ว่าแม่แม่เฒ่าบ่ติ่งเสียนะส่วงบ่ได้ถ่ายคลิปไปเดี๋ยวเราจอดรถปะไว้อยู่นี่แล้วก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ภายในภูหัวโล้นพี่น้องอื้ออากาศหนาวแห้งเลยหนาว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 รถไปจอดรถไว้อยู่นี่แหละคือสิบ่เป็นหยังโอเคไปเนาะมองนี่ก็เป็นอีกอ่าจุดหนึ่งที่ว่าหลายคนบ่ค่อยบ่ค่อยได้เข้ามานะไปย่างไปเรียนเบิ่งหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันเป็นห้อยรถเขาเจ้าขึ้นมามีคนมาถ่ายรูปพี่น้องเบิ่งนะอันนี้สวนสตรอเบอรี่เบิ่งนี่สวนสตรอเบอรี่เดี๋ยวมีโอกาสมื้ออื่นก่อนซะเนาะมื้ออื่นบ่ติ่งจังสิมาถ่ายให้เบิ่งอันนี้หั่นดอกกระเจียวเด้นี่นี่ดอกหวานนี่ดอกกระเจียวเขาเอิ้นบัดยามมันเกิดมานี่โอ้ยงามแฮงและดอกกระเจียวหั่นเมื่อก่อนมันอยู่เบื้องเขาเจ้าปลูกสตรอเบอรี่นั่นแหละบ่อนเขาเฮ็ดสวนสตรอเบอรี่บัดเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดสวนใส่เลยบ่มีเลยจะมีแต่อยู่เบื้องนี้เบื้องที่ว่าบ่ติ่งอยู่นี่ต่อหน้าไปนี่บ่อนนี้ก็สิเป็นเรือนคนแล้วเด้มันเป็นพื้นที่ของบุคคลนี่ตะกี้มีน้องอยู่บ่นี่น้องโอ้ยหวังว่ารถเฮาคือสิบ่เสียปะไว้อยู่หั่นแหละพี่น้องนี่ดอกกระเจียวงามๆเลยอยู่บ่นี้ เดือนสี่พี่น้องเดือนสี่บ่ติ่งสิพามาถ่ายเบิ่งก็ยังอีกบ่โดนดอกยังอีกห้าเดือนพ้อกันอีกแล้ว <laughs> อุ้ยตะเว็นลับขอบฟ้าแล้วพี่น้องมันอยากย้อนแสงเดี๋ยวบ่ติ่งถ่ายมาแนวนี้เอ้าถ่ายเห็นหน้าบ่ติ่งโอ้ยหนาวจังเลยหนาวจังเลยนักท่องเที่ยวคนไทยเขาเจ้าก็มามาหลิ้นได้เบิดนะไม่ใช่แม่นคนไทยนะเขามาแต่แถววังเวียงส่วนหลายเขาเจ้าไปหลิ้นวังเวียงแล้วเขาเจ้าก็มาแวะพี้เลยเดะเพราะว่าวังเวียงกับ Xaysomboun มันเชื่อมต่อกันได้แต่ว่าเราสิได้ขี่เดินทางมาด้วยเรือเนาะเราออกรถจากวังเวียงมาหาบ้านท่าเรือแล้วก็เข้ามาแล้วก็ต่อรถเข้ามาอันน่ะหลักยี่สิบสี่เขินท่าเรือหลักยี่สิบสี่แล้วเราก็ขึ้นขึ้นเรืออยู่หลักยี่สิบสี่หั้นข้ามข้ามน้ำเงิมเขื่อนน้ำเงิมสองและก็จะมาจอดอยู่ท่าเรือนาตู้เออฮอดท่าเรือนาตู้ก็สิมีรถโดยสารเข้ามา Xaysomboun ก็ถือว่าใช้เวลา <laughs> หลายต่อเดินทางหลายต่อพี่น้องเอ้ยก็ประมาณสี่โมงพอดีฮอดเนาะเดี๋ยวมีโอกาสสิพาสิพาสำรวจเส้นทางเบิ่งบ่ทันเคยไปจักเทื่อเดะเบื้องนี้เป็นเบื้องที่ว่าบ่มีคนเข้ามาเที่ยวหลิ้นเห็นบ่หญ้ามันก็จะก็ยังเขียวอยู่ถ้าว่ามาหลิ้นแนะนำลองเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องลองเปลี่ยนบรรยากาศเข้ามาบ่อนที่ว่าข้อยพาเข้ามาหั้นบ่อนข้อยจอดรถหั้นแล้วก็ย่างมาเบื้องนี้เบิ่งมันจะงามกว่ากันเพราะว่าเพราะว่าจอมภูเบื้องนั้นหั้นคนขึ้นหลายแล้วลองมาลองลองมาเบื้องคนที่ว่าบ่ทันได้ขึ้นเบิ่งจะสวยงามพี่น้องเอ้ยโอ้มาเที่ยวเบิ่งนี่โคตรฟินเลยสวยงามขนาดหนาวพี่น้องโอ้สตรอเบอรี่ยามนี้บ่พี่น้องสตรอเบอรี่น่ะ มันเป็นยามนี้บ่เดือนพฤศจิกบ่มื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพราะว่าสิย่างไปนี่บ่ได้มันเป็นหัวเขาเจ้าเฮ็ดล้อมหัวไว้ไปบ่ได้คันไปมันก็ต้องได้เอี้ยวรถขึ้นไปพู้นเอามื้ออื่นซะมื้ออื่นบ่าวติ่งสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อบรรยากาศแต่ว่ามื้อนี้ขึ้นมาภูหัวโล้นอีกก่อน <laughs> มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของภูหัวโล้นมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเขาเจ้าขึ้นมาเบิ่งนะแสงแสงตกแล้วบ่มีแสงแดดเลยพี่น้องเด้อหม้องที่ว่าเราเขาเจ้ากางเต็นท์นอนบ่นะอู้หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ยหนาวแรงอีหลีเด้อตอนนี้โอ้ยโอ้ยหนาวจริงๆหนาวจริงๆคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยพาว่าสิพามาเบิ่งตะเว็นตกดินสุดท้ายขี่รถมาแล้วตกก่อนแล้ว <laughs> ตะเว็นตกก่อนแล้วหม้องนี้แบบมีความแบบเป็นแบบธรรมชาติแบบหญ้าเขียวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าก็มีทางรถรถมาอยู่เดะหั้นเห็นบ่เขาเจ้าจะไปไปแคมป์อยู่หั้นกางเต็นท์นอนอยู่หั้นคักดีเฮ้ยหนาวอุ้ยเนี่ยเบิ่งนะภูหัวโล้นพี่น้องภูหัวโล้นขึ้นมาภูหัวโล้นหลายก็จนหัวก็จนโล้น <laughs> โอเคพี่น้องอันนี้ก็บรรยากาศนะภูหัวโล้นยามแลงเนาะบ่าวติ่งว่าสิพามาเบิ่งตะเว็นตกดินก็มาบ่ทันซ้ำเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเส้นทางเข้ามาภูหัวโล้นทางเบื้องใหม่เนาะขึ้นมาทางแถลงข่าววัฒนธรรมหั้นแล้วก็เลี้ยวเข้ามามันจะมีซอยอยู่เบื้องขวาน้อยๆดอกเข้ามาก็จะมีบ้านคนแล้วเราก็จอดรถไว้อยู่อยู่บ่อนรั้วบ่อนเราจอดหั้นแหละแต่ว่าเราอยากเอารถใหญ่เข้ามาก็ได้นี่เส้นทางนี่มันมีทางรถใหญ่เข้ามาแต่ว่าต้องได้ขออนุญาตจากอ่าเจ้าของเรือนเขาใกล้ๆหั้นแหละเนาะถามเขาก็ได้ว่าเออแบบว่าขออนุญาตขึ้นภูหัวโล้นแหน่เด้อหยังนะเขาจะไขประตูให้เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงงัวเขาเจ้าเลี้ยงงัวแล้วเขาล็อกไว้ย้านงัวมันออกเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อพบกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี